ครับหลังจากที่เราได้ดู เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของห้องเรียนพิเศษไปแล้ว 3 ห้องเรียนด้วยกันนะครับมาเป็นห้อง SSP ห้อง MEP ห้อง SMTE เป็นอย่างไรนะฮะใครยังจำไม่ได้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านะฮะอ่ะโอเคละต่อไปมาดูกันส่วนของห้องเรียนปกติกันบ้างครับว่ามีอะไรกันบ้างครับเชิญครับครูเดียครับ
ห้องเรียนปกติเริ่มที่วิทย์คณิตเนาะไล่ไปเลย
ครับผม สายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับผม
ค่ะ อ่ะสายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะก็จะเป็นห้อง4/4 จนถึงห้อง4/8
ครับผม อืม
นะคะก็จะรวมได้5ห้องเรียน
ห้าห้องเรียนด้วยกันครับ
ใช่ค่ะ5ห้องเรียนนะคะก็อันเนี้ยแตกต่างจากห้อง1กับห้อง3 ที่เป็นแผนวิทย์เหมือนกันนะคะเป็นห้องเรียนปกติคือเราจะ
อืม ครับผม
ถ้าพูดตรงๆก็คือไม่ได้มีกิจกรรมนอกหลักสูตรเหมือนห้องเรียนพิเศษ
อืม อ่า คือเน้นเรียนตามหลักสูตรปกติไป
อ่ะเน้นเรียนตามหลักสูตรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ตามปกตินะคะแล้ว
ครับ
อาชีพนะคะที่เหมาะสมหรือคณะที่เหมาะสมจากการเรียนเนี้ยก็พูดตามตรงก็คือมันยืดหยุ่นมากกว่า
อืม อืม
นะคะเด็กๆอาจจะเป็นเด็กวิทย์หัวใจศิลป์ครูเดียก็เคยเจอืนะ
อ มอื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 ม
แบบว่าตอนเรียนมต้นเนี่ยได้เกรดดีก็เลยลงวิทย์คณิตไว้ก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือยังหาตัวเองไม่เจอ
อ่าอ่าอ่า อ๋อเรียนเก่งว่างั้นตอนมต้น ครับผม
เรียนวิทย์คณิตแล้วก็เพื่อที่จะเลือกได้หลายๆคณะ
อื
ตอน
มอืม
ที่จะเข้ามหาวิทยาลัย
คือถ้าเรียนวิทย์คือสมัยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าหากนึกอะไรไม่ออกให้เรียนวิทย์คณิตไปก่อนเพราะสามารถเลือกได้หลายสายการเรียนในรายเรียนตอนมหาลัย
อืม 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 อืม
นะแต่ว่า
แต่ว่า
ปัจจุบันเป็นไงฮะ
สมัยนี้เนี่ยเอาจริงๆก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคุณพิงนะคะถ้าสมมติว่าเรียนวิทย์คณิตไว้ก่อนมีข้อดีก็คือว่า
ครับผม อืม ครับ
ยังสามารถไปสอบ PAT ได้
อ๋อ
หลาย PAT เราจะมีคะแนนเยอะกว่าเด็กศิลป์เด็กศิลป์ที่ไม่ได้เรียนวิทย์คณิตมาเลยจะมาสอบแข่งกับเราเนี่ยยากแต่เราอะลงไปสอบแข่งกับเด็กศิลป์อะง่ายละ
ครับ อืมอืมอืม อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
นะคะอันนี้คือข้อดีส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือเรื่องเกรดเฉลี่ย
ครับ
ตรงที่ว่าเวลาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยอย่าง TCAS รอบ1รอบ2เขายังใช้เกรดเฉลี่ยอยู่อย่างที่บอก
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็ถ้ามาเรียนยากซะแต่ใจไปทางศิลป์เนี่ยสู้
อืม อืมเล่นดนตรีอย่างเดียวเล่นกีฬาอย่างเดียวแต่อย่าไปอยู่สายวิทย์
เออ เกรด ใช่ก็เรียนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเกรดก็จะออกมาน้อยก็จะทำให้เสียสิทธิ์การเข้ามหาวิทยาลัยไป
ครับผม ครับผม
นะคะอันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียแตกต่างกันต้องตัดสินใจล่ะเด็ก
อือฮึ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ฉะนั้นเด็กที่จะเรียนวิทย์เนี่ยก็ต้องมีความตั้งใจแล้วว่าจะอยู่ในสายการเรียนวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วที่สำคัญก็ต้องเรียนวิชาเพิ่มเติมเนาะเพิ่มเติมอย่างเช่นฟิสิกส์เคมีชีวะ
ๆอืม อืม อืม ถูกต้อง
นะคณิตศาสตร์เพิ่มเติมโหยต้องมาหนักๆเลยนะ
ถ้า อืม ใช่ ถ้าหนูรู้จักตัวเองหนูก็จะได้กำไรอ่ะถ้าเลือกถูกอ่ะนะคะ
อืม ครับผม โอเคนะฉะนั้นเด็กเด็กที่จะเรียนวิทย์ตัดสินใจดีๆว่าจะเรียนยังไง
โอเค ใช่
จบไปแล้วก็ทำอาชีพเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ถ้าเป็นส่วนใหญ่
ใช่ซะเป็นส่วนใหญ่หรือถ้าใจอยากจะลงไปอยู่สายศิลป์อ่ะก็ยังได้
ครับ อืมอืมแต่มันจะมองจะเสียเปรียบเรื่องของเกรดเฉลี่ย
อืม แต่จะเสียเปรียบเรื่องเกรดเฉลี่ย
อ่ะโอเคครับผมนี่คือห้อง4/4ถึง4/8ของโรงเรียนสตรีสมุทรปราการนะฮะ
ค่ะ
วิทย์คณิตนะสายการเรียนวิทย์คณิตต่อไป4/9ก่อนหน้านี้4/9โรงเรียนเนี่ยเป็นสายการเรียนอีกแบบ
โอ้ย4/9นี่ตื่นเต้นอะ
ปีนี้2564ครับเปลี่ยนแล้วครับนะอ่ะเปลี่ยนยังไงครับคุณเดียเชิญครับ
4/9เนี่ยเอาจริงครูเดียก็ไม่ยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะคะ
ครับผมเพราะเป็นครั้งแรกนะเป็นปีแรกที่จะเปิดจริงๆนะฮะ
ใช่ ชื่อคือเตรียมเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะคือถ้าฟังจากชื่อ
ครับผม ครับ
แล้วก็วิชาเพิ่มเติมที่เขาเรียนเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ล้วนๆนะเด็กๆนะคะเป็นห้องที่แบบว่าสมัยครูเดียเรียนอะเนาะครูเดียก็
อือฮึ อืม อืม อืม
low เทคโนโลยีเป็นห้องที่
อืมอืมอืม
นะต้องแบบมาทางนี้โดยเฉพาะ
เนื่องจากเทรนด์โลกเปลี่ยนไปเดิมทีห้อง4/9โรงเรียนเราเนี่ยจะเป็นห้อง
อืม ศิลป์คำนวณ
ศิลป์คำนวณซึ่งการเรียนศิลป์คำนวณเนี่ยเป็นทางสายกลางเกินไป
ใช่ ใช่
อะไรกลางๆเนี่ยโลกอนาคตอาจจะอยู่ยาก
อืม
ฉะนั้นต้องเป็นเฉพาะทางการเรียนศิลป์เตรียมอะไรนะ
เตรียมเทคโนโลยีสารสนเทศเน้นเรื่องคอมพิวเตอร์ล้วน
โอ้โหนี่ เน้นเลยฮะแต่ก็ไม่ทิ้งคณิตศาสตร์นะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นการใช้การบูรณาการการเรียนอยู่แล้วก็จะเรียนพิคณิตศาสตร์เพิ่มเติมด้วย
ใช่ อืม ใช่ อืม
และเรียนเทคโนโลยีด้วยนะก็มีหลากหลายเนาะแอบไปดูเนี่ยมีทั้งคอมพิวเตอร์กราฟิกมีทั้งเรื่องของการออกแบบแอนิเมชันโอ้โหดีไซน์เยอะแยะมากมายเลยเป็นผู้ใช้โปรแกรมที่มีคุณภาพแน่นอน
อืม อืม แอนิเมชัน เหมาะแน่นอนนะคะถ้าหนูแบบว่า
ครับผม
สนใจทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ
ครับ โอเค
อาชีพนะคะสำหรับห้อง4/9 นะคะก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับผม ครับ อื
นะคะเป็นคณะที่เรียนทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็คอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรต่างๆแบบเนี้ย
ม ครับ อืม เน้นการลงมือทำ
จะไม่ใช่เชิงวิศวกรรมศาสตร์ไม่ใช่แบบนั้น
อืม อืมอืมอืม คือเน้นลงมือทำในโปรแกรมต่างๆสร้างสรรค์ผลงานมีความคิดสร้างสรรค์แต่ถ้าหากเป็นวิศวกรรมศาสตร์ด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นเรื่องของการออกแบบ
อืมใช่ ใช่ อ่า อ่า
ดีไซน์รูปแบบโครงสร้างหลักๆของมัน
ถูกต้องนะคะอันนี้คือความแตกต่างเนาะ
นะอืมอืม ครับผม
ต่อไป
ต่อไปเป็นห้องภาษาบ้างดีกว่านะฮะเราจะเข้าสู่โซนภาษาแล้วนะฮะศิลปศาสตร์ภาษาศาสตร์ครับซึ่งมีกี่ภาษามีกี่ห้องอย่างไรบ้างเดี๋ยวเชิญครับ
อืม มี3ห้องแต่ 4ภาษานะ
สามห้องด้วยกัน สามห้องสี่ภาษา
ใช่นะคะเราก็จะไล่ไปเลยตั้งแต่ห้อง10 11แล้วก็12
ครับผม
นะคะห้อง10เนี่ยจะประกอบด้วยภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาเกาหลี
ครับ อือฮึ ครับผม
นะคะอยู่ด้วยกันนะคะเวลาเรียนวิชาพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะเรียนรวมกันนะคะแต่พอถึงวิชาเลือกเพิ่มเติมนะคะวิชาเพิ่มเติมเขาก็จะแยกนะคะ
อืม อืม เพิ่มเติมครับผม อืมแยกไปเรียนตามสายการเรียนของตัวเอง
แยกไปเรียนตามภาษาที่เลือกมา
อืม ครับฝรั่งเศสก็ไปเรียนฝรั่งเศสญี่ปุ่นก็ไปเรียนญี่ปุ่น
นะคะใช่ ไม่เกาหลี
เกาหลีก็ไปเรียนเกาหลีโอเค
อ่าโอเค
<laughs> โอเคครับผม
ค่ะต่อไปห้อง11นะคะก็จะเป็นห้องภาษาจีน
11ครับ จีน
แล้วก็12จะเป็นญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
นะคะซึ่งถ้าฟังก็คือรู้อยู่แล้วนะคะดูจากภาษางานที่ทำก็จะเป็นนักแปล
ครับ
ล่ามหรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับภาษาต่างๆเหล่านี้
ซึ่งทักษะภาษาสำคัญมากในโลกปัจจุบันเนาะเรามี
ค่ะ อืมใช่
connection เยอะๆอย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ด้านภาษาเพื่อจะเป็นแต้มต่อในการทำงาน
อืม ใช่
เนาะ
ก็ถือว่า in trend นะคะเป็นอีกสายหนึ่งที่
อืมอืมอืม
in trend
ครับแต่มีนักเรียนหลายคนที่ยังสงสัยอยู่ว่าแล้ว จีนกับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยความชอบเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันมากเลย มันจะตัดสินในเรื่องการทำงานยังไงฮะ
จีนกับญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
อืมอืมอืมคุณเรียนจบญี่ปุ่นมานะก็เขาจะมีความนุ่มลึกในเรื่องของสายการเรียน
ลุ่มลึกมากเด็กๆคือแบบ
<laughs> นะแสดงว่าเรื่องเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญเนาะการมองถึงภาพอนาคตก่อนถึงจะเรื่องตัดสินใจเรื่องสายการเรียนเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยญี่ปุ่นกับจีนมันแตกต่างยังไงฮะ
อืม ใช่ ใช่ อืมถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะเน้นภาษาจีนเพื่อธุรกิจ
อืมอืม อื
การค้า
ม เพราะจีนเนี่ยเป็นเก่งเรื่องด้านนี้เนาะ
นะคะ ใช่ ปัจจุบันนี้คือ
เป็นความสามารถด้านธุรกิจเศรษฐกิจต่างๆเรื่องการค้าขาย
อืม ใช่จีนเนี่ยก็คือจะมาแนวนี้นะคะแต่ถ้าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะเน้นการท่องเที่ยว
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ บริษัทญี่ปุ่นต่างๆที่เข้ามาเปิดในไทยนะคะก็จะรับคนที่รู้ภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะคะถ้าให้เลือก
อื ม อืม เทรนอุตสาหกรรมเทรนพวกนี้เนาะ
ก็เลือกไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่มันขึ้นอยู่กับความชอบไม่มีภาษาไหนดีกว่าภาษาไหนขึ้นอยู่กับความชอบเราเป็นชอบทำงานแนวไหนชอบทำงานเกี่ยวกับการบริการเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าการดูแลอะไรเงี้ยมันต้องเลือกภาษาที่จะเอาไปใช้ได้จริงๆซึ่งแน่นอนแต้มต่อภาษาดีอยู่แล้วนะจะมีการสอบวัดระดับด้วย
อืม ใช่ อืม อืม ใช่มีการสอบวัดระดับนะคะจริงๆครูเดียก็เคยได้ยินมาว่าถ้าสมมติว่าเก่งภาษาจีนไปต่อยอดภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้ยากนะ
นะฮะ ครับผม อืมอืมมันมีเป็นพื้นฐานว่าเดียวกัน
อืม หรือถ้าเก่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยได้คันจิไปต่อภาษาจีนก็ไม่ยากละอะไรแบบเนี้ยนะคะเด็กๆก็เลือกที่ตัดสินใจเลือกตอนเนี้ยเอาที่แบบที่ชอบนะคะแล้วถึงเวลาถ้าสมมติเลือกจีนไปแล้วอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นหนูก็ไปเพิ่มเติมเอาได้ใช่
ครับผมอืมอืม ครับผม ทำได้ฮะในโลกยุคใหม่เราสามารถเรียนรู้หลายๆภาษาพร้อมกันได้เลย
อืม แล้วก็สอบแพทภาษาญี่ปุ่นหนูจะสอบก็ไม่มีใครว่าก็ได้เหมือนกันถ้าสมมติว่าเรียนศิลป์จีนแต่สนใจหลังๆสนใจญี่ปุ่นมากกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่มีการตัดโอกาสได้อยู่
อืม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  ครับผม ครับผม อ่ะโอเคละศิลป์ภาษาสี่สายการเรียนกับสามห้องไปแล้วนะครับเป็นห้องสุดท้าย4ทับ13ดีกว่าครับเชิญครับ
ศิลป์สังคม
ศิลป์สังคม
ใช่นะคะห้อง13นะคะ4-3เป็นห้องที่ชื่อว่าห้องศิลป์สังคมนะคะก็จะเน้นเรียนเฉพาะทางอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่า
ครับ ครับอือฮึ
จะเป็นเฉพาะทาง ส่วนใหญ่ประชากรในห้องก็จะเป็นนักกีฬา
อืม อ่าฮะแบ่งเป็นส่วนของนักกีฬา
นักดนตร
นักดนตรีีอ่าฮะครับเก่งด้านศิลปะ
วงโยนาฏศิลป์ นะคะแนวนี้
นะ อ่า
นะคะก็ เขาเป็นห้องที่แบบมีเอกลักษณ์
อืมอืม
นะคะแล้วก็จะเน้นเรียนสังคม
อ่าเรียนด้านสังคมศาสตร์นะ
ศิลป์สังคมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่เป็นม้าอะไรนะครูคิง
ม้าที่ปิดตาวิ่ง
เป็นหนึ่งห้องที
ม้าแข่งอะม้าแข่งมันจะมีตรงนี้อะวิ่งวิ่งแข่งกุ๊ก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 อ่ะงั้นครับผม
่เป็นม้าแข่งเป็น อ่ะเป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็นม้าปิดตาวิ่งนะคะเป็นห้องที่เฉพาะทางมากๆเน้นวิชาสังคมนะคะคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสังคมศาสตร์
อืม ครับผม อืม ครับผม
ก็เขาจะเรียนลงลึกเลยศาสตร์พระราชาเงินทองของมีค่า
ครับผม อืม
กฎหมาย
สังคมภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ต่างๆรวมหมดเลยทุกอย่างคนที่ชอบเรียนสังคมเนี่ยสายการเรียนเนี้ยค่อนข้างดี
อ่า ใช่ นะคะ เหมาะมากนะคะ
ครับผม
แล้วก็เด็กที่มีเป้าหมายที่จะเรียนคณะนิติศาสตร์เป็นนักกฎหมายหรือรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง
ครับ โอ
หรือสังคมศาสตร์ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์โบราณคดีอะไรเงี้ย
้ อืม ครับ โอ้ ยครับ
ก็คือจะเกี่ยวข้องกับสายการเรียนนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็
มันพิเศษอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
สิ่งที่เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้เนี่ยก็คือเรื่องการทำพอร์ต
อืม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  ครับ
นะคะ เพราะว่าเป็นอีกห้องหนึ่งที่ไม่ธรรมดานะคะ
ครับ
ก็จะประกอบด้วยคนที่เป็นนักกีฬา
อืม
เป็นนักดนตรี
ครับผม
หรือเด็กที่เน้นนาฏศิลป์ต่างๆนะคะ
ครับ
เหล่านี้ความสามารถพิเศษต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็สามารถเอามาทำพอร์ตเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยได้นะคะ
ครับผมตามสายทางที่เขาชอบนะเพราะว่าเด็กเด็กในส่วนของเรียนสิ่งสังคมเนี่ยจะเป็นเด็กที่เน้นกิจกรรม
ใช่ อืม อืม
เน้นลงมือทำเน้นลงมือปฏิบัติการเรียนในห้องเรียนอาจจะไม่ได้เต็ม100%
ใช่ ไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ
นะ ครับผม
แต่ถ้าหนูสนใจมาทางนี้มีความสามารถพิเศษ
อืม
พร้อมทำพอร์ตเก็บอะไรเงี้ยหนูน่าจะโอเคเผลอๆอาจจะแบบว่าติดมหาวิทยาลัยเป็นคนแรกของรุ่น
อืม ครับผม โอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าเรื่องของพอร์ตเรื่องการค้นหาตัวเองเรื่องของการเก็บผลงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในช่วงของม
ใช่นะคะ
.4 ถึงม .6 เลยนะฮะ สายงานที่เขาจะเจอแหละครับสื่อสังคมเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสายสังคมศาสตร์อยู่แล้ว
อย่างที่บอกไปใช่กฎหมาย
นะฮะแล้วก็ส่วน เฉพาะทางอีกนะเด็กนักกีฬาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกีฬานะ
อ่า อ่า
เท
ก็ได้เหมือนกัน
คนิคเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเนาะแล้วก็การเป็นครูสอนหรือ
อืม
จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนาฏศิลป์การแสดงนะครับพวกนี้ได้หมดเลยนะ
อืม ได้ ค่ะ
นิเทศศาสตร์ก็ได้เหมือนกัน
ใช่
เนาะ อ่ะทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ย13 ห้องนะครับแล้วก็สายการเรียนต่างๆเนี่ยก็จะเห็นภาพว่าในปี 2564 ของโรงเรียนสตรีสมุทรปราการของเรานะครับก็จะมีสายการเรียนที่หลากหลายให้พวกเราได้เลือก แต่จะมีทริคอะไรหรือว่าข้อแนะนำจากคุณครูม .4 นะคุณครูเดียเนี่ยสอนแนะแนวม
อืม
.4 อยู่ก็จะพอเห็นภาพว่านักเรียนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงหรือมีข้อคิดเห็นสำคัญในการเลือกอย่างไรครับ
อืม ให้เด็กเลือกให้ดีแล้วกันนะคะคือเวลาที่หนูมีสิทธิ์เลือกเนี่ย
อืมอืม
สิทธิ์มันยังอยู่ที่ตัวหนูอะนะคะ
ครับ
ก็พยายามใช้เวลาคิดให้ถี่ถ้วนนะคะแล้วก็อ่านระเบียบการนะคะ
อืม อ่า
ทบทวนซ้ำมาซ้ำไปให้ดีๆนะคะ
อืม
แล้วก็มองให้ยาวเข้าไว้นะคะ
ครับ
เพราะว่าครูเดียพูดกับเด็กเสมอว่าการเรียนต่อม.4 เนี่ยไม่ใช่สำเร็จจุดมุ่งหมายในชีวิตแล้ว มันไม่ใช่
อืม
มันคือการเริ่มต้น
โอ้นะฮะเป็นการเริ่มต้น
นะคะนี่ไม่ใช่การสิ้นสุดนะคะเป็นการเริ่มต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเริ่มต้นดีไปเนี่ยค่ะ
มีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะ
ถูกต้องนะคะ ถ้าเลือกเริ่มต้นได้ดีก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างที่บอกนะคะ
นะ ครับผม
แต่ถ้าเลือกผิดแต่แรกเนี่ย
อืม
มันก็จะแบบ
มันก็จะลำบากนิดนึง
ลำบากอ่ะใช่
มันจะเหนื่อยกว่าเดิมอะแทนที่ต้องไปแบบ flow ไปแบบลื่นๆไหลๆเนี่ยก็จะลำบากไปนิดนึงเนาะผู้ปกครองก็มีส่วนสำคัญเนาะ
อืม ใช่ ใช่ อืม
เรื่องของแนวโน้มเทรนด์ของอาชีพในอนาคตก็สำคัญฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องศึกษาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับก็เชื่อว่านักเรียนม.3 ทุกๆคนก็คงสามารถตัดสินใจได้ในข้อมูลที่มีอยู่ประมาณนี้นะหากมีข้อสงสัยอะไรนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันในส่วนของข้อมูลการศึกษาต่อของม.4
อืม
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครูเดียมากนะฮะขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะเราจะไปเรื่องอะไรกันต่อไปดูกันจักครู่บ๊ายบาย